สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับของทรัพย์ โสภณเจริญยนต์ที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับผม วันนี้เช้าๆอากาศดีๆนะครับมีสินค้าเข้าใหม่หนึ่งเครื่องนะครับพร้อมโครง นะฮะเผื่อท่านใดหาอยู่นะครับโครงตัวนี้เป็นโครงช้างสยามนะครับเป็นโครงมือสองนะครับที่เกรดนะครับที่เกรด 85% นะครับใช้งานน้อยสติกเกอร์ยังคมชัด ไม่มีรั่วซึมใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นโครงดีนะครับโครงเกรดนะครับคัดเกรดช้างสยาม3เกียร์นะครับ เดินหน้า2ถอยหลัง1นะฮะเป็น3เกียร์มาพร้อมกับเครื่องเจ้าโลก105นะครับ LM เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายนะครับนี่ เป็นสินค้าจริงที่ใช้งานอยู่เลยนะครับคู่ตัวเลยนะฮะ ตามนี้เลยนะครับราคาขายไม่แพงนะครับขายไม่แพงนะครับเผื่อใครสนใจนะครับยกชุดนะครับจะอยู่ที่ 25,900 บาทพร้อมส่งทั่วไทย 25,900 บาทพร้อมส่งทั่วไทยมีล้อยางให้แบบนี้ตามที่เห็นนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับก่อนจะถึงมือลูกค้าเราจะถ่ายของเหลวให้นะครับเปลี่ยนไส้กรองให้นะครับแล้วก็เช็คระบบสายน้ำมันให้นะครับคือเครื่องใช้งานปกตินะครับไม่มีหลวมไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับส่วนใครจะแยกเอาแต่โครงเราก็ขายนะครับ จะแยกเอาแต่โครงเราก็ขายครับตัวโครงเราขายอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ 11,000 บาทนะครับ ตัวโครงต้องขออภัยนะครับไม่ได้รวมส่งนะฮะแต่ถ้าใครซื้อทั้งชุดเนี่ยเราจัดส่งให้ฟรีนะครับ โครงอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับไม่มีรั่วซึมช้างสยามซื้อใหม่ 20,000 กว่าครับ หางสวยนะครับเดิมๆเลยนะครับถ้าเต็มร้อยก็85นะครับใช้มาแล้ว 15% เหลือ 85 นะครับ เบอร์โทร 0983628238 นะครับ 0983628238 สินค้าพร้อมใช้งานไม่พร้อมซ่อมนะครับ อ่ะมารับชมกันเท่าที่เห็นนะครับแยกเครื่องได้นะครับแยกโครงได้นะครับ ยกชุด 25,900 บาทครับ 0983628238 นะครับ 0983628238 สินค้าเพิ่งจะมานะครับผมไปรับมาเมื่อตอนเช้านี่เองนะครับลองรับชมกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนกุมภาพันธ์2568ครับผมชู3นิ้วครับ เสื้อสีฟ้าครับสวัสดีครับ